สัปดาห์ดวงดี
สัปดาห์ดวงดีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ในวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เรามาดูคนวันจันทร์กันก่อนเลยนะครับ คนวันจันทร์ได้ไพ่คลิงถือกระทานะครับ นั่งบัลลังก์คลิงถือกระทานั่งบัลลังก์ในทางการงานหมายถึงผู้ที่ประสบความสำเร็จ ด้านกิจการงานการลงทุนการบริหารการทำธุรกิจส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการเป็นอาชีพอิสระต่างๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เขาบอกว่าสุดปัง แล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างโดดเด่นในความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด จากร้ายกลายเป็นดีเสมอจากสิ่งที่ว่างเปล่าจะเป็นความสำเร็จในด้านการงานของคุณนะครับ ในเรื่องของการเงิน ความสำเร็จของการเงินเกิดจากธุรกิจเกิดจากงานประจำเกิดจากงานอิสระและเกิดจากการเป็นนักลงทุนทำให้เกิดความมั่นคง ความร่ำรวย ความสร้างฐานะ และหมายถึงการเคลียร์ปัญหาต่างๆในทางการเงิน ไม่ว่าจะในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินนะครับ ที่แบกรับภาระอยู่จะจบสิ้นและปรับโครงสร้างทางการเงินได้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักคลิงถือกระทาแปลว่าความรักจากต่างแดนความรักจากแดนไกลจากแดนไกล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักจากต่างแดนจากแดนไกลนี่คือคำว่าศีลเสมอกันแปลว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนครับฟันธงครับอ่ามาดูคนวันอังคารครับ คนวันอังคารได้ไพ่อัศวินขี่ม้าถือเหรียญดาวราชาแห่งโชค ไพ่ก็บอกอยู่แล้วนะครับ ดาวราชาดาวราชาแห่งโชคนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการงานคือความรุ่งเรืองทางกิจการนะครับ ดาวราชาแห่งโชคเป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนของทางการเงิน มันหมายถึงการวิเคราะห์การเงินนะครับ การเล่นหุ้นนะครับ การเป็นนักลงทุน การบริหารการจัดการด้านธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และการขึ้นโปรเจกต์ใหม่ๆ และการเซ็นเซ็นสัญญาโปรเจกต์ รวมถึงนายทุนที่จะอนุมัติการกู้การอะไรต่างๆ จะผ่าน ในเรื่องของทางการเงินเขาเรียกว่ามีฐานะที่ มีรายได้มากกว่ารายจ่าย มีความมั่นคง และเป็นการสร้างฐานะที่ช่วยเหลือคนรอบข้างและช่วยเหลือสังคมได้ ซึ่งหมายถึงการประสบความสำเร็จแห่งความร่ำรวย การประสบความสำเร็จแห่งการแห่งการเป็นเศรษฐีนะครับ และในลักษณะของอัศวินขี่ม้าถือเหรียญทางด้านความรัก หมายถึง การเกื้อกูลและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันหมายถึงการต่อยอดในทางธุรกิจ การส่งเสริมในเรื่องของการงาน และการส่งเสริมในเรื่องของ คู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขครับอ่ะมาดูคนวันพุธครับ <coughs> ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับ ได้ไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญหมายถึงความหนักแน่น ในการงาน ความหนักแน่นในการเงิน ความหนักแน่นในความรัก ก็หมายถึงอะไรปัญหาทุกอย่างของงานจะคลี่คลายและแค่แก้ไขปัญหาได้ในเรื่องของความอดทนอดกลั้นเปรียบเสมือนคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ ความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มุ่งมานะจนปัญหาจบลง เขาบอกว่าปัญหาใหญ่ถ้าเรามองให้มัน เล็กมันจะกลายเป็นปัญหาที่เล็กนะครับ และต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในการแก้ไขปัญหาทางการงานของคุณในตำแหน่งของการเงินแปลว่าบริหารการจัดการและปรับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการโครงสร้างของทางการงานและโครงสร้างของธุรกิจจะประสบความสำเร็จนะครับและค่อนข้างต้องใช้คำว่ามั่นคงอย่างยั่งยืนนะครับ สิบเหรียญเป็นไพ่ที่มีโชคลาภนะครับในเรื่องของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับเป็นลักษณะของเงินเทวดาเงินโดยเสน่หาและเงินจากการอุปถัมภ์นะครับในเรื่องสิบเหรียญในเรื่องของความรักครับเขาบอกว่าความรักคุณมีปัญหาถ้าคุณไม่หนักแน่นคุณก็จะเกิดการสูญเสียผิดหวังในความรักเพราะคุณต้องหนักแน่นในความรักและจะทำให้เกิดการสมหวังผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ครับอ่ะคนวันพฤหัสนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> คนวันพฤหัสได้ไพ่หกคทานะครับอัศวินขี่ม้าถือกระทาและมีช่อมะกอกหมายถึงชัยชนะและการล่าอาณานิคมในทางการงานก็หมายถึงไม่ว่าจะคุณทำธุรกิจเปลี่ยนแปลงงานการขยายสาขาการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆแปลว่าราบรื่นเติบโตรุ่งเรืองล่ำซำร่ำรวยนะครับในเรื่องของการเงินทะลุเป้าทะลุยอดตัวเลขมหัศจรรย์ในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้และคาดหวังไว้จะมีความสุขนะครับ คุณจะทำอะไรก็ตามถ้ามีความเกี่ยวพันในทางการงานการเงินที่นำเข้าส่งออกต่างประเทศจะประสบความสำเร็จมีความเกี่ยวพันกับคนต่างชาติต่างประเทศโดยทางตรงและทางอ้อมนะครับในเรื่องของความรักแปลว่าข่าวดีข่าวมงคลงานแต่งงาน เขาเรียกว่า เทวดาน้อยนางฟ้าน้อยหรือคนโสดจะสมหวังในความรักฟันธงครับอ่ะมาดูต่อนะครับคนวันศุกร์ครับ ราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์แปลว่าเศรษฐีนีนะครับเศรษฐีนีเปรียบเสมือนคำทำนายบอกว่าเทวีแห่งโชคเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ถ้าเป็นทางการงานแปลว่าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการตลาดสร้างแบรนด์การตลาดส่งเสริมการขายการตลาด ดูแลเซลล์และทำการค้าจะประสบความสำเร็จการถูกซื้อตัวดึงตัวการทาบทามในเรื่องของค่าตัวนะครับและสิ่งสำคัญครับในระดับรายได้ความมั่นคงจะจับเงินตั้งแต่หลักหมื่นเป็นหลักแสนหลักแสนเป็นหลักล้านอย่างแน่นอนครับและปัญหาการเงินแทบที่จะสุขสบายเพราะอยู่ในช่วงผ่อนคลายในเรื่องเศรษฐกิจและรายได้มั่นคงขึ้นในเรื่องของความรักแปลว่ามองความมั่นคงทางฐานะที่เท่าเทียมกันสนับสนุนกันเกื้อหนุนกันนะครับแล้วก็ส่งเสริมกันก็แปลว่ามองความมั่นคงมากกว่าความรักมองความดีมากกว่าความรักเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เขาบอกว่าถ้ามีความรักที่เอามาเป็นภาระตัดไปเลยครับนี่คือลักษณะของคนวันนี้ครับอ่ะต่อไปคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่ The Sun The Sun เป็นความหมายของความ popular ในเรื่องของ สี่ สิ่งในโชคชะตาของชีวิตการงานหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการศึกษาการต่างประเทศการลงทุนนะครับการเงินเศรษฐกิจรายได้ความมั่นคง รายจ่ายรายได้มีการคลี่คลายปัญหาทั้งหมดในเรื่องของความรัก แปลว่าคู่ที่ popular คือคู่ที่ส่งเสริมคุณมีฐานะมากกว่าคุณรวยกว่าคุณหรือคู่ที่อายุน้อยกว่าคุณต่ำกว่าคุณฐานะด้อยกว่าคุณแต่ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ perfect และสมบูรณ์แบบครบเซตครบชุดนะครับไม่ว่าการงานดีความรักดีการเงินดีและสิ่งสำคัญก็คือวาสนาดีครับนี่คือสำหรับคนวันเสาร์ครับอ่ะมาดูคนวันอาทิตย์กันครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่ Chariot Chariot เนี่ยในตำนานเขาบอกว่าในทางการงานจะได้องค์กรที่มีสายป่านที่ยาวอยู่จนเกษียณทำธุรกิจที่เติบโตและร่ำรวยมั่นคงไม่มีวันล้มไม่มีวันอ่าเขาเรียกว่ามีปัญหาอุปสรรคนะฮะ ทางในเรื่องของการเป็นเซลล์จะเป็นเซลล์ top ติดหนึ่งในห้าและยอดขายทะลุทะลวงนะครับในเรื่องของทางการเงินแปลว่ามีความมั่นคงสามารถบริหารการเงินเนี่ยเป็นทรัพย์สินเช่นซื้อคอนโดซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อ สินค้าที่เป็นแบรนด์ไว้เก็งกำไรนะครับอันนี้คือเอาเงินไปบริหารการจัดการนะครับในเรื่องของความรักได้คำว่าความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมาความจงรักภักดีแปลว่า รักแท้มีอยู่จริงและรักเดียวใจเดียวคือความโชคดีของคนวันนี้ครับและบทสรุปของไพ่ใบนี้คือเทพแห่งสงครามจะชนะอุปสรรคด้วยคำว่าสติปัญญาและพละกำลังที่แข็งแกร่งโชคดีมากสำหรับคนวันนี้ฟันธงครับ โอเคครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับสวัสดีครับ